อืมอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับผมเออ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
อ่ะพี่พี่เป็นเป็นเป็นไงพี่เบา
อ่ะก็ยังไงวันนี้
เท่าที่เท่าที่ผมสอบถามเมื่อกี้พี่เบา
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยผมทำคลิปคลิปหนึ่งสอบถามเอฟ
อืม
ซี สอบถาม เอฟซี
อืม
หลายๆท่าน
เรื่อง
เกือบทุกคน
อืม
เกือบทุกคนบอกว่าการที่จะไปขอหม้อไฟเนี่ย
ผมว่ายังพูดอยู่
ต้องต้องจัดการในบ้านให้เรียบร้อยก่อน
อืม
ไม่งั้นไปเขาก็เขาก็ไล่กลับอีก
เพราะว่าเขาต้องมาตรวจนะ
ใช่
ผมว่าพูดอยู่
เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ
เราต้องไปที่บ้านเราเช็คดูสาย อ่าใช้ใช้อะไรบ้างใช่ไหมล่ะ
อืม เบื้องเบื้องต้นนะเท่าที่ผมคิดนะ คือสิ่งที่เราจะทำเนี่ย
อืม
เราจะทำพอให้มันผ่านผ่านกฎเกณฑ์ของการไฟฟ้า
อืมทำก็ ส่วนตัวความคิดนะ
อ่า
ก็ติดแกข้างในสัก หลอดปลั๊กเนี่ยแหละข้างนอกหลอดปลั๊ก
เหมือนกันเลย
เออนั่นแหละก็ตู้เออก็ให้มันแกใช้ใช้
คิดเหมือนกัน มันมันมันจะได้ไม่ไม่เยอะเกิน
ใช้งานได้ด้วยเดี๋ยวใช้งานได้ด้วย
อ่าเพราะว่าที่ที่ข้างในของแกเนี่ยเหมือนแกว่าไปห้อยเอาเนาะห้อยเราเองเอา
อืม เราทำ
การไฟฟ้ามาตรวจน่าจะไม่ผ่านหรอก
ไม่ปะ
นะเขาน่าจะไม่ให้หม้อมา
อืม ตอนนั้นแหละต้องเดินสายไฟก่อน
ความ ความคิดเจ้าของค่อยเหมือนกัน
ผมว่าจะไปเคลียร์พื้นอยู่เอ้าว่ามันต้องเดินว่าอะไรต้องติดตั้งว่าต้อง
อืม
อย่างนี้เราเราจากไหนก็ต้องเดินสายก่อนใช่ไหมล่ะแล้วก็มาตรวจ
ใช่ ก็คือ สายสายจากเสาไฟใช่ไหม
อืม
มาในบ้านตัวเองก็ต้องใส่เหล็ก
อืม
เดินตามเอาเสาไม้เอาก็ได้เนาะขอแค่ใส่เหล็กไม่ให้มันรวมกันสองสายนะ
อ่า ใช่
ถูกไหม
อ่าใช่
เออแล้วก็ไปถึงที่บ้านแล้วก็หากล่องหากล่องเล็กๆให้มันแล้วก็ซื้อ
อืม
ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้ ไอ้ยาวๆนะเขาเรียก
ส่วนวันนี้วันนี้เราก็ไม่ต้องไปไกลฟ้าใช่ไหมเราไปเดินสายไฟก่อนใช่ไหมวันนี้
เดินให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปดีกว่าถ้าไปถ้าไปเขาก็
เออ ได้เลย โอเค
เขาก็ถามอีกเขาก็ถามเขามามันไม่ผ่านอยู่แล้ว
เออ เออ เราก็ไปดูว่าใช้อะไรบ้างเนาะ
อ่า เออ
สายไฟเมนที่เข้ามาบ้านกี่เมตรนะซื้อสายเบอร์ สิบหกมา
อ่าสายเดิมมันไม่รู้มันสายเท่าไหร่มันมันยังใช้ได้ไหม
ใส่ใส่เขาเปล่า
สายสายเกง
เดี๋ยว
เออแต่แต่ว่าห้าแอมป์มันผ่านไหมแค่นั้นอะ
ได้อยู่ ได้อยู่ ผ่าน นี่ไง ห้า เอ็ม ก็เบอร์สิบหกได้อยู่
เบอร์สิบหกได้อยู่ใช่ไหม
อ่าแต่ว่าถ้าหม้อ ห้า เอ็ม ต้องเบอร์ เบอร์ยี่ห้าขึ้นไปเราใช้เบอร์ยี่ห้าเนี่ย
สิบห้าแอมป์คือยี่สิบห้า
อ่า เนี่ยของอะไรไง
ถ้า ถ้าห้าแอมป์คือสิบหกได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ตามมาตรฐาน
เออ
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว
เออรู้แล้วตรงนี้ชัวร์
ไม่ไม่รู้ว่าสายของคุณแม่นะเท่าไหร่จะจะดูคร่าวๆสิบหกต่ำสุดใช่ไหม
ก็มีสิบหกแล้วตามสุดเลย ที่เออเขาลากมา
อ่า
ได้อยู่แต่แต่ไม่ได้อยู่ถ้าเป็น
ถ้าถ้าเราไปเช็คดูแล้วไม่ใช่สิบหกเราก็เปลี่ยนซะเนาะ
อ่าใช่เออ
เอาไงเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สิ่งที่เราจะทำก็คือไปดูหน้างานก่อนว่าต้องซื้ออะไรบ้าง
ใช่ อ่า
แล้วเราวิ่งซื้อตรงพลแพงเอาใกล้นี้เพราะว่าตรงพลแพงมีครบเหมือนกัน
อ่า อืม
นะเนาะ
หรือว่าเราจะซื้อแล้วแต่ว่าเนาะต้องไปดูก่อน
ไปดูอ่ะซื้อเลยมันน่าจะเราไม่รู้ว่าอะไรมีบ้างนะ
อ่า อืมเอาโอเคตามนี้
ตามที่พี่บ่าวว่าเนาะเอ้ยหลอดหลอดไฟข้างในเพิ่มสักหลอดไหมเพราะว่าเขา
นั่นแหละเพิ่มร้อยนึงอ่ะ
เขาเขามีแค่หลอดเดียวในในห้องในห้องลูกสาว
นั่นแหละก็ให้ สรุปสรุปสรุปเราใช้กี่หลอด
เราเราซื้อหลอดไฟเพิ่มหลอดเดียว
เออ
ส่วนส่วนข้างนอกเขา
เราจะยาวเนาะเรายาวเป็นตัวข้างในมันกว้างไง
อ่าส่วนส่วนข้างนอกมันมันมีหลอดหนึ่งเลยไง
ได้อยู่
ส่วนข้างในก็มีแค่หลอดเดียวเราก็ซื้อเพิ่ม
อืม
หลอดเดียวก็พอ
อืม
ไว้ง่ายเนาะ
อืมใส่ใส่ไฟด้วยเช็คเนาะเช็คดูก่อน
หรือหรือเจ้าจะ
นะ
ในห้องน้ำให้ด้วยป่ะ ห้องน้ำ
มันมันยังไงอ่ะก็
นอกเหนือ
ห้องน้ำก็แต่
หรือว่าจะโซลาร์เซลล์เอา
เออจะมีโซเชียลโซเชียลด้วยนะ
ในห้องน้ำบอกโซลาร์เซลล์เอาบอก
อืม ก็แล้วแต่
เอาเอาลองถาม เอฟ ซี ดูเนาะว่า
อ่า
เมื่อวานเนี่ยเราไปติดตั้งหลังคาห้องน้ำให้
ไม่ อืม
เราแต่ว่าไฟในห้องน้ำไม่มีนะหรือว่า
อืมอืม
ซื้อเป็นโซลาร์เซลล์มา
อืม เนาะ
โซลาร์เซลล์ห้อยเหมือนอันห้อยตรงแตงอันอันเดียวนะห้อยแบบนั้นนะหรือไง
นั่นแหละ
เราก็ไม่รู้อะ
เออลองดู
หรือว่าจะเอาแค่ผ่านเอาแค่ผ่านให้ได้หม้อ
แม่ก็ให้ใช้ใช้ด้วยแล้ว ใช้ด้วยด้วยบางส่วนแล้วมันจะขาดนะใช่ไหม
เออเออนั่นแหละแกอยากได้หม้อเป็นของตัวเองไงถ้าถ้าผ่านมันก็ใช้งานได้แหละ
เออโอเค อืมก็ทำให้แก ผู้หญิงแกคงไม่มีใครทำให้แกหรอก
อืม
แล้วก็มีโอกาสเราก็ทำให้แกใช้ได้เนาะ
วันวันนี้น่าจะไม่มีอะไรเยอะน่าจะจบงานได้เนาะเรื่องไฟนี่
จบ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
เต็มที่ก็แค่ขุดเสาเพื่อเดินสาย
อ่า ให้คุณแม่คุณช่วยเนาะ
แหลก อืมขุดช่วยกันตอนเที่ยงก็ถ้าน้องคนน้องลูกลูกลูกชายแกหายดีแล้วก็พาแกลงปลาลงอะไรเนาะ
อืม
กินปลา
อืม โอเค
วันนี้เนาะประมาณนี้นะคร่าวๆเนาะ
ครับผมครับโอเค
อ่าข้างนอกเพิ่มปลั๊กนิดนึงใช่ไหมเพิ่มปลั๊กหนึ่งปลั๊กหนึ่งจุดแล้วก็สวิตช์เนาะ
อ่าครับ อ่า ใช่ข้างในก็
อ่าข้างในก็ปลั๊กจุดหนึ่งแล้วก็สวิตช์
อ่า
เนาะ
อ่า
เพราะว่าปลั๊กปลั๊กเกนนะมันเป็นปลั๊กแบบรุ่นเก่ามันห้อยเอา
พวกอันตราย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 
ห้อยเอาระโยงรีงเราก็อาจจะไปเปลี่ยนตรงนั้นให้มันผ่านมาตรฐานเนาะ
อ่า ครับ
แล้วก็ใส่สายดินเข้าไปนิดนึงก็โอเคแหละแจ๋ว
อ่า โอเคครับผมคลิปนี้ก็วันนี้นะครับ
อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวก็เตรียมไปลุยงานนะ
ก็ครับสวัสดีครับ
เป็นงานเดินไฟนะสองวันน่าจะปิดงานได้นะ
ได้อยู่
ส่วนที่เหลือคือแกไปขอเอาเองก็ได้เนาะ
อืม
คือหม้อหม้อไฟเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนผมไปยื่นบัตรประชาชน
ไม่ยาก เราเดินสายให้แกก็
แล้วเขาก็ออกมาเลยนะ
อืม
ไปไปบอกว่าเขาก็จะถามว่าเดินระบบไว้หมดหรือยัง
อ่า
เดินแล้ว สายไฟเท่านั้นเท่านี้นะ หม้อเท่านี้ใช่ก็ตามนั้นเขาก็ถามก็ตอบแล้วเขาก็
อ่า
ออกออกมาดูแล้วเขาก็จะเอาหม้อมาเลย
อืม
อ่าแล้วเขามามาดูก่อน เขามาดูปุ๊บผ่านเขาก็นัดเวลาว่าเออเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเอาหม้อมาให้นะประมาณนี้
อืม
อ่าถ้าไปช่วงเช้านะเหมือนผมเนี่ยผมไปช่วงเช้าประมาณช่วงบ่ายเขาก็เอาหม้อมาให้เลย
เออ
เออเขาออกมาตรวจก่อนช่วงเช้านะ
อ่ามีสองทีมเนาะสองสองทีมงานดูทางเลย
ใช่
ตรวจคนหนึ่งก็ติดตั้งหม้อคนหนึ่ง
อืมก่อนตอนตอนที่เราไปหาเขานะเขาก็จะถามว่า
อืม
เอาใส่เสาไฟตัวไหนเขาก็จะเลื่อนดูใน จี พี เอส ของเขา เพราะเสาไฟแต่ละเสาเนี่ยเขามี
อ่า
จี พี เอส นะ
เหรอ
เขามีตำแหน่ง จี พี เอส ของเขานะว่าเสาตรงนี้ใช่ไหม
เออ
เอออยู่ตรงนี้ต้นนี้ใช่ไหมอันนี้เขาก็จะดู นะเหมือนของผมเนี่ยเขาก็ดูในคอมเขาก็มองเห็นเลยนะเขาก็มองเห็นว่าเป็นเสาเสานี้เนาะ
อืม เศร้า
เออเสาเสานี้เนาะ
โอ้ยตายเลย
<laughs> แต่ว่า
อ่าไป
<coughs> ก็ก็ยังอย่างนั้นแหละตามนั้นเนาะ
เออเอา
ว่าตามตามหลักการพี่บ่าวก็คิดเหมือนผม
คิดไหมคิดเออ
แล้วก็เอฟ ซี เอฟซี ส่วนใหญ่ก็พูดเหมือนกัน
ผมไม่รู้ว่ามันเขาใช้ไฟของใครไงอันนี้ก็ไฟของแกนี่ไฟของ
อืม
ญาติแกแกนี่ของแกเลยใช่ไหม
อันไฟที่แกใช้นะก็เป็นของคนอื่น
อ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ญาติกันแต่ว่าเขาสงสารเขา
อ่า
บ้านเขาอยู่ตรงนั้นบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเดิมทีน่ะแล้วทีนี้บ้านเขาย้ายหนี แต่ก่อนน่ะ บ้านคนที่ อันเป็นเจ้าของหม้อไฟน่ะอยู่ตรงนั้นแล้วทีนี้เขาเขาย้ายหนีเขารื้อบ้านออกเขาก็เลยสงสารเห็นว่าไม่มีไฟเขาก็เลยเอาหม้อเก็บไว้ก่อน
อืม
เออแล้วทีนี้เขาก็ เขาก็อยากจะเอาออกแล้วเนาะหม้อเขาเนาะเขาก็อยากจะยกเลิกแล้วเนาะ
อืม ธรรมดาเนาะ
เออหม้อของเขา เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ให้คุณแม่เพิ่นเป็นของส่วนตัวไปเลยเนาะ
อืม
เออพอบางทีแบบถ้าเกิด วันดีวันดีวันดีคืนดีมีปัญหาอะไรกันก็อาจจะเพิ่นอาจจะมายกหม้อเพิ่นไป
แต่นี่แหละถ้า ถ้าไม่ใช่ของเราก็มีลำบากเลยแหละ
เออ มันมันลำบากใจอะนะต้อง
อืม
อีกอย่างมันก็หม้อมันใหญ่เกินความจำเป็นที่แกใช้มันค่าไฟมันจะแพงกว่า
ใช่
เออ
เกเกเราสวนนี่ก็อาจจะเยอะแล้วเราสวนเนาะสวน อืมสวนเกมเพียงน้อยเนาะ
อืมอาจจะประมาณนั้น
อืม
เอ้ยช่วงแกแกไม่รถส่วนแกก็บอกค่าไฟแพงนะ
เหรอ
เออเดือนหนึ่งก็สามร้อยสี่ร้อยนะ
คิดตามหม้อคิดคิดตามอะไรคิดตามหม้อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่ประมาณ
อาจอาจจะเป็นจ่ายให้กับเจ้าของหม้ออีกทีหนึ่งหรือหรือยังไงไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
รวมที่เอา เออ ตามหม้อมั้ง
นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็เอาของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วล่ะเหลือแค่เดินเอ่อไปเดินทางเนาะ วันนี้พี่บ่าวไม่รู้เอากับข้าวอะไรมา
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มีข้าว
เฮ้ยแต่ถ้าขุดเสาหายห่วงนะพี่บ่าว นี่นี่นี่ถ้าสมมติว่าต้องขุดเสานี่ นี่ไง
อ่า
แต่มันเสาไม่ใหญ่นะเท่าแขนได้อยู่
โอ้จอบเถอะ
นี่ เฮ้ยนี่มันดีกว่านะ
เทศบาลเหรอ
เออสว่านสว่านแล้วก็มีเออ ลงไปเลยนี่ พี่บ่าวไม่เชื่อนะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
เชื่ออยู่
เดี๋ยวต้องโชว์อ่ะ อ่ะฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ